สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะ Kimmon V7 นะคะนี่หน้าตาเลย
Kimmon V7 เหรอโอ้ 7แล้วนะโอ้เร็วจังเลย
V7 ค่ะ มันจะคือ
โอ้
V7 นะคะเขาจะมีรอยบ้า
แกะยังไงแกะเลย แกะเลย
คน
นี่
ใช้ดีวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้
เฮ้ย โอ้ยใช้เลย
เดี๋ยว
ตอนนี้
เดี๋ยวช่วยให้ช่วย
เฮ้ยมันทำอะไร
ลองโดนมือลองโดนมือนี่เขาทำตรงนี้ค่ะ
เฮ้ ยผม
นี่เปิดแล้วเปิดฝา
เฮ้ย เองดู
เขาทำให้ช่วย เดี๋ยว secret ระเบิด โอ้ย
สีเขียว
ถ้าอยากได้ secret ต้องทำไงคะ ต้องทำไง
สาธุสีเขียวนโมสีเขียว
อ่ะสาธุ secret นโม secret อ่ะลองแกะมานับก่อนมีกี่กล่องนะ Kimmon V7 มีกี่กล่องข้างใน
เท
ออกมาเอาเทเลยเทเลยโอ้ยเทเลยโอ้ เอาไปเอาเทเอานับมีกี่กล่องนับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ดูซินับได้เป็นยัง 6กล่องเอ้าอันไหนยับยับเขาบอกยับยับส่วนมากจะเป็นไง
มัน
secret ยับยับอันไหนอันไหนอันไหนลองเลือกสิ
ไม่มี
เราเลือกดูนี่อันนี้นี่นี่นี่มีรอยใช่แน่เลยอ้าว
จับ
โอเคแกะอันนั้นเลย อันนี้แอดมินเอาไปเก็บ
เฮ้ย น่ารักอะ
อ้าวลองดู
ทำไม่ได้ secret เหรอเนี่ยเปิดได้ไม่ไหวแล้ว
ไหนลองมาแกะดูลุ้นดูว่าจะได้ secret ไหมเนาะ
เฮ้ยมีคาริการ์ด
ว้าว ใครดูการ์ดก็รู้แล้วไอ้ยา ไอ้ยาอันดับหนึ่งโอ้ยอันดับหนึ่งเลย
หน้ากล่อง
ใช่อันดับหนึ่งเลยอ่ะนี่ดูที่หนึ่ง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 เลยโอ้โหที่หนึ่งเลย เอาแกะแล้วแกะมาดูดูได้ที่หนึ่งเลย โอ้ด้วยตัวนี้นะ ทุกคนนี่เดี๋ยวมาดูกัน ว้าว ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่เราเลือกตัวนี้มาแป๊บ จะเอ๋เพื่อนนะ
โอ้เจ๊เอ๋มีเพื่อนกันแล้วเหรอ อะไรกับอะไรอ่ะ Kimmon V7 กับ
คิดมั่งมี
V7 กับ Baby TV
จะเอ๋ ทีสาม
3 อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอโอ้อ่ะ
เพื่อนเป็นตาไฟฟ้า
งั้น bye bye ทุกคนก่อนบอกทุกคนว่าเดี๋ยว
ทุกคนนี่เป็นตาไฟฟ้านะคะ
แล้วบอกทุกคนว่าติดตามน้องนิดนะ
คุณตอนนี้นะคะ
bye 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 mini heart ด้วย mini heart ด้วยค่ะ
นะคะตอนนี้ บ๊ายบาย